เราจะมอบให้กับนักแสดงนักร้องวัยรุ่นวัยใสค่ะเลือดใหม่มาแรงนะคะที่แจ้งเกิดในวงการบันเทิงนี้ได้อย่างสวยงามเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะมีกระแสตอบรับที่ดีนะคะรวมถึงมีผลงานให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ใช่แล้วครับและนี่นะฮะคือรายชื่อของผู้ที่ได้รับรางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปี 2021 ครับ
หนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีอันดับที่ 5 ได้แก่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมยิน
ผมหยิ่นอานันต์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆนะครับที่ช่วยให้ผมได้รางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีนะครับผมก็บอกเลยว่ารู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ เอาไว้อายุสัก 50 ให้ผมได้อีกสักครั้งนะฮะรู้สึกว่า น่าจะภูมิใจมากๆครับเป็นหนุ่มวัยใสก็รางวัลนี้จะไม่เกิดนะครับ ถ้าไม่มีแฟนๆที่น่ารักของพวกเรานะครับผมขอบคุณมากๆครับ อุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเคยนะฮะ ขอบคุณครับ
นะครับ และรางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปี 2021 ลำดับที่ 4 ได้แก่ วรรณรัตน์รัศมีรัตน์นะครับผมไปฟังความรู้สึกกันเลยฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมวอวรรณรัตน์ครับ ก็ ขอบคุณรางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีนะครับ ที่ได้มอบให้ผมนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนนะครับทำให้ผมได้รางวัลนี้นะครับ ขอบคุณ ครับ เยี่ยมครับ
ยินดีด้วยนะคะมาถึงรางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีอันดับ 3 ค่ะคุณขา ได้แก่ วินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรค่ะ
ครับก็ดีใจมากๆครับผมขอบคุณแฟนๆมากๆนะครับที่ช่วยกันโหวตให้วินได้รางวัลนี้ครับก็เดี๋ยว วินจะพยายามพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็ทำผลงานดีๆมาให้แฟนๆได้รับชมครับ
ครับก็ยินดีกับน้องวินด้วยนะครับ
จ้า
เรามาต่อกันเลยนะฮะรางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปี 2021 ลำดับที่ 2 ได้แก่
ก็ดีใจมาก ๆ เลยครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีโอกาสเคยได้รับรางวัลของ Kazz Award ไปแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนเหมือนเดิมครับเพราะว่าที่ได้รางวัลนี้มาก็ต้อง พึ่งแรงโหวตจากพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่ให้การสนับสนุนผมมาตลอดนะครับตั้งแต่รอบที่แล้วยันรอบนี้ก็ยังช่วยกันโหวตให้ผมจนได้รางวัลอีกยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับแล้วก็อยากให้ support นี้กันไปนานๆนะครับไว้เจอกันนะครับ
นะคะสำหรับน้องกลัฟนะคะและเดินทางมาถึงหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีอันดับ 1 ค่ะ ได้แก่ไบรท์วชิร
โอ้ครับดีใจครับดีใจจริงๆครับที่แฟนๆก็ โหวตให้ผมในวันนี้นะครับไม่คิดว่าจะได้อีกแล้วเหมือนกันหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีนะครับก็จะพยายาม เป็นวัยใสแบบนี้ไปนานๆนะจะพยายามทำตัวสดใสให้เป็นความสุขให้กับแฟนๆต่อไปครับผมขอบคุณครับ